โอเคครับเพื่อนๆ และตอนนี้ครับก็คืออีกรุ่นหนึ่ง Forza สามร้อยห้าสิบ Special Edition ที่ เอช ทู ซี มา collab กับแบรนด์นี้เลยครับ Hyperpro ซึ่งเป็นแบรนด์ทำโช้คนะครับ เกี่ยวกับพวกตัวระบบกันสะเทือนต่างๆ อ่ะก็จะเห็นได้ว่า เขาจะมีการตกแต่งในโทนสีม่วงนะครับ ตามจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนี่ ตั้งแต่ด้านหน้าสติกเกอร์ Hyperpro นะครับ มี plate นี่เพจอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับ floorboard นะครับ เป็นสีม่วง แล้วก็แถบ ด้านข้างลำตัวนะครับ ก็จะเขียนไว้ว่า Suspension Technology สีม่วงนะครับ เอช ทู ซี Collab กับทาง Hyperpro ตัวชุดล้ออลลอยเนี่ย ก็มีสติกเกอร์ขอบล้อนะครับ เป็นสีขาวดำม่วงของทาง เอช ทู ซี ด้วย แล้วก็ จุดต่อมานะครับ ในส่วนของตัวโช้ค ทางด้านหลังครับนี่ โช้คของ Hyperpro ก็นี่จะเป็นสปริงสีม่วงนะครับ ผมก็น่าจะปรับได้ครบถ้วนเลยนะ ทั้งในส่วนของ Preload นะครับ แล้วก็ปรับพวก Rebound Compression นะครับ ที่เป็นทั้งในส่วนของ High Speed Low Speed แต่จุดที่ผมรู้สึกว่าผมโดน Honda แกงนะ ก็คือเรื่องของภาพเงา ภาพเงาเนี่ย เห็นไหมครับว่ามันมีท่อไอเสีย ก็คือท่อไอเสียทรงของ Forza สามร้อยห้าสิบ ปกตินั่นแหละ แต่ภาพนั้นอ่ะมันเป็น swing arm น่าจะเป็นของรถ Big Bike นะเออก็เลยเป็นจุดที่ ที่งงนิดนึงอาจจะโดนทาง Honda แกงเอานะครับ ในส่วนของตัวภาพเงา เพราะว่าคันจริงมันก็คือ Forza สามร้อยห้าสิบ ปกตินี่เลย เอามาตกแต่ง เพิ่มเติมรายละเอียดตามที่ผมได้บอกไปนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งก็คือในส่วนของตัวเนี่ย แผ่นอลูมิเนียมนะครับ floorboard สีม่วง แล้วก็หลักๆเลยก็คือโช้คของ Hyperpro ที่ใส่มาแบบจัดเต็มมากเลย โลโก้ Forza สามร้อยห้าสิบ ครับ นี่เลย ตามที่ผมได้แกะไปแล้วนะ ว่าเป็น plate คำว่า Special Edition แล้วก็มีโลโก้ เอช ทู ซี อยู่
นี่ช้า
อ๋อ นี่เฮียปรับขวาใช่ไหม ช้าสุดใช่ไหม
อันนี้ปิด rebound หมดแล้ว